อ่าพี่น้องอุ้ยปลาโคตรใหญ่ <laughs> อู้ อู้
โอ้
อู้
ใหญ่แห้งบานบานบานแล้วพี่น้อง
มาแล้ว
บาด
ปลา อู้ตัวครึ่งโลเลยมั้งนี่หอดบ่อ้าย
โลเลยแล้ว
ปลา ปลากดปลากดใหญ่เด้อจ้ะ ว้าย
ไอ้เกือบรุดมือ
<laughs>
แห่เลย
ใหญ่เออนั่นหวีหลุดพอดีเลยเกือบเลย
เกือบเกือบ
ว้าดนี่จ้ะ
เบ็ดหน่อยเนาะ
เบิ่งติล่ะรุ่นเพิ่น นี่รุ่นเพิ่นรุ่นใหญ่ใหญ่กว่าหมู่
ใหญ่แห้งใหญ่แห้งมานี่หมานแล้ว
สุดยอด หมันๆจ้า อุ้ยอู้หู ได้อีกแล้ว สวยงาม กินเรื่อยๆหน่อยเนาะ
เรื่อยครับ เรื่อยห่างๆตัวใหญ่งาม
แม่นคุณน่ะคุณน่ะบักบิ๊ก น่ะบักจัมโบ้น่ะ
โอ้ เป็นโลได้เลยที่นี่
หวานรัวๆ อืม ไอ้ล่ะไอ้ ไอ้ <laughs> ไอ้ไทยบ่ได้ ระดับสี่ครับมันเร็ว ดึงขึ้นดึงขึ้นเลย เหยื่อเด็ด เหยื่อเด็ดเหยื่อเด็ด อ้าวเหยื่อหม่ำเด้อค่ะ
ตามเองเนาะ
สูตรอีสานบ้านนาพาลุยทำเองเด้อค่ะ เข้มข้น มีเบ็ดเดือน
มีตัวดีตรงนี้นอนครับ เหม็นติดมือตั้งหากนี่พี่น้อง
รับ
มีเหม็นเลยหอม
ใช้เองรับประกันเอง <laughs> เฮ็ดเองทำเองหมานรัวๆ
เอง
อุ้ยชิว บ่เขาบ่เขา ขาดน้อยหนึ่ง จนจอ มิดเลย โอ้โอ้โอ้โหโอ้เร็วอุ้ยมาอีกแล้วเออสุดยอดเงียบบ่ฝนนี่สุดยอดเลยแต่ปลาใส่งามๆหน่อยๆเนาะ
แม่น ใส่ใหญ่ๆเลย
ไหนเห็นเบิ่งไงไหนปึ๊บมารัวๆเลยจ้า
ตัวใหญ่ๆเลย
สุดยอดโอ้ขึ้นมาอีกแล้วโอ้สวยงาม
ตุ้งๆเลย
ไอ้หนึ่งสองสามมันรัวๆเออใส่งามๆเลย
เหลือง
เอามาอีกแล้วอู้ยยังสวยยังสวยอู้อุ้ยมีแต่ใส่งามๆเลยจ้า
มันก็อยู่อยู่เฉย
ยือ อุ้ยก็ตะตะเวนกับสิตกดินเหลื่อมตาไอ้เปิดอันนี้เบิ่งอันมารัวๆ
ใช้ปิ๊ก
อันนี้คือเหยื่อของเฮาเด้อค่ะหมักเองทำเองนะคะ สูตรเบาฝนอีสานบ้านนาพะลุยเด้อจ้ะมาไอ้ยังก็ให้ยังก็
น้ำหมัก
ม้าหมักหมาหมูเด้อค่ะ
โมเมนต์ผอมครับ
สูตรเด็ด สูตรเด็ดไร้กลิ่น
อุ้ยเหม็นเลยครับผม ไม่มีกลิ่นติดมือ
อืมไป
ข้าวก็หายแล้ว
ลุยต่อเอาตัวใหญ่ๆเด้อบ่ฝนตัวใหญ่ๆจัดมานี่ปลาเข้าเรื่อยๆเด้อค่ะมาเรื่อยๆแต่บ่บ่ได้มาทีมาเรื่อยๆวางกล่องปั๊บเราจังสิติด ช่วงนี้ก็บ่ได้เข้าป่าหาเห็ดเด้อค่ะ แต่เดือนก็บ่ฝนกัน หาอยู่หากินมาหาปลาเนาะค่ะ หาปลาก่อน หากับข้าวก่อน ฤดูกาลของเขาฤดูกาลปลากดค่ะ อ่านตกปรากฏตามในคอสะพานเลยค่ะ ได้คือมี รอลุ้นกันค่ะ เดี๋ยวถ้าถือไปเจอ โอ้ถ่ายบ่ทันได้อีกแล้ว <laughs> ได้อีกแล้วจ้า เวลาปิดกล่อง กับป้าติด อ่า
ปลาน้ำแห้ง
ตกปลาน้ำน้ำหล่นไป
น้ำแห้งเกินอยู่ดิ
โอ้ขั้นโกงเลยจ้ะขั้นโกงเลยอ๋อเอาเลยไอเอาเลยโอ้มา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 ดู อืม โอ้ยเห็ดเต็มดีเต็มนะเอ้ยไว้ไว้จ้ะไว้ อืมมาเป็นช่วงๆแต่ก็หมาน ตัวใหญ่คือเก่า
อย่างลึกเลย
ที่เลือกบ่
ลึก
เฮ้ยไอเอาเบ็ดออกเอาเปล่าเอาเบ็ดเบ็ด
ไม่ละไม่
ตัวงามๆเลยจ้า โอ้โอ้ ยอด
ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
อืม เอา มาอีกแล้ว นี่ตัวกำลังงาม งามอีกแล้ว ทำนี้กำลังถอดเสบ ครับ โอ้ โอ้หมานแต่บ่ฝน
คนหมาน
ดังฟื
ก็ต้องคืน
อืมสุดยอด อ่า ใส่พอดีถอด แบบ ทำเร็ว ก่อนตะเวนตกดินผลงานของเฮา นี่ หานรัวๆมีแต่ใส่บิ๊กๆเด้อจ้ะ มีจัมโบ้อยู่ตัวหนึ่ง อุ้ย นี่ จัมโบ้ อืม สุดยอดใหญ่กว่าหมู่ อืม หานรัวๆเลยจ้ะ อันนี้ก็อยู่จุดเดิม จุดเก่านะคะ บรรยากาศ ตอนแรงๆเด้อค่ะ เอาเอาเอาได้อีกแล้วจ้าเอาเร็วๆไอ้อุ้ยตัวบักใหญ่เลยโอ้
เกือบหัก
โอ้
โอ้เบ็ดเกือบหักเลย
หมานหมานตะเวนตกดินพอดีเด้อจ้า
อุ้ยเบ็ดเกือบหักเลยรุ่นนี้
อุ้ย ยาสุดยอด โอ้โห
อุ้ยกินเลิกลำ
เอากัน อืมตะเวนตกดินพอดี
นี่คู่เพิ่น
อันนี้อันนี้ใหญ่กว่า โอ
บอกเลยครับ
ได้ได้สำนีเมิดหน่อยเนาะ
แอนแห้ง
ได้สำนีเต็มติ๊กเออ อาใส่เพิ่น
นี่ขนาดเลย ลึกกว่า
หมาน ตะเวนตกดินพอดี <laughs> หมาน เออ อืมออกแล้วจ้ะ
เนี่ยครับ ยอดเลย
สุดยอดมันหมานเลยจ้ะ
สองตัวแล้วตัวใหญ่นู่นตัวยักษ์
นี่ แมนค่ะ อืมหมานรัวๆ มาอีกแล้วจ้า <laughs> ถ่ายบ่ทันอันนี้ลูก อันนี้
ให้ประท่านเดินมือน้ำกอง
แมนค่ะมืดกระทายยากอันนี้เปิดไฟให้ก่อนเดี๋ยวบ่เห็นมุ้ยเจ้าเดินไปเลยเปิดไฟ นี่จ้ะ อืม
จอย อืม
นี่
ใหญ่ไปแล้ว
อุ้ย โอ้ ไหน โอ้ อุ้ยตัวสวยตัวสวย โอ้ยใหญ่แห้งอีกแล้ว ยังอยู่ ที่เก่าเวลาเดิมอยู่เด้อ <laughs> ที่เก่าแต่
แต่คนละเวลาแล้ว
แต่คนละเวลาแล้ว ยังอยู่
มืดแล้วครับผม
เมื่อนะเด้อค่ะ แต่ยังอยู่ ไม้เก่าอยู่เนาะ อันนี้ไม้เฮาอยู่ อยู่อยู่ไสไอ้ อยู่บ้านหยังเพิ่นหยัง
อยู่ นี่เป็นอำเภอ
สีเกตบ่
ทุกทุกขัน
อำเภอขุขันธ์เด้อจ้ะ ไม้มานี่
นี่
อยู่ขุขันธ์ เออมีแต่ใส่งามๆเลยมื้อนี้
ติ๊กไงเลยเด้อ
มันมัน ไอ้ โอ้ โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ไอ้เออเออเออไอ้ อุ้ยยานบ่ได้อุ
อุ้ย้งัดบุขึ้น
ย อุ้ย อุ้ยยานบ่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ ห่มผ้าเอาไว้ยุงกัด อือ
เอ้ยงัดบุขึ้น
อืม มาอีกแล้วโอ้อุ้ยไอ้ไอ้อุ้ยอุ้ย
อืม
อุ้ยใส่นี่สุดยอดเลย
แห้งแห้งน้ำแห้งเนาะ
อุ
เหลืองอุ้ย้เลย
ย รุ่นเพื่อนในสองตัวรุ่นแรงหน่อยเนาะ
อืมสามตัวเลย
สามตัวแล้ว
อืม
โย่
อืม
นี่
บิ๊ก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 
มาขนาดเลยบ่ฝนนี่
อ่า
เดี๋ยวเรามาถึงบ้านแล้วครับผม นี่คือผลงานที่เขาได้มาเลยครับผม
อือหือ สุดยอดเลย
นี่ตัวใหญ่ๆเนาะ
อืม ใส่ใหญ่มี
งานตัวใหญ่ๆเลยคุณ
นี่ รุ่นใหญ่โอ้ยเกือบ บ่ค่อยจับกัน อือใหญ่แฮง
ใหญ่ขนาด
มาสุดๆเลย
รุ่น จะเล่นเนาะเกือบครึ่งโลผมว่า นี่ฮะ สุดยอด